ซิลเวสเตอร์ สตาโลนกับสุนัขคู่ใจของเขา ย้อนไปเมื่อซิลเวสเตอร์ สตาโลนอายุ 26 ปี เขาไม่มีแม้เงิน และไม่มีบ้าน แต่เขามีเพื่อนเพียงสิ่งเดียวคือสุนัขของเขา เจ้าบัสกัส ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ชีวิตก็เล่นตลก เขาทั้งคู่หิวลำบาก ซิลเวสเตอร์ สตาโลนไม่มีแม้กระทั่งเงิน รองเท้าของเขาก็ขาด เขาอาศัยอยู่ชั้นใต้ดินในเมืองหลวง เนื่องจากเขาเห็นใจสุนัขของเขา เขาจึงตัดสินใจในสิ่งที่ลำบาก คือการขายสุนัขของเขาไป และเขาก็เป็นเรื่องที่เสียใจมากในตอนนั้น แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เขาได้รับบทเป็นล็อกกี้ และเขาก็ได้รับรางวัลออสการ์ จากนั้นเขาก็ยังคิดถึงเพื่อนของเขาอยู่ตลอด เขาจึงซื้อสุนัขกลับในราคา 15,000 เหรียญ และจากนั้นทั้งคู่ก็อยู่ร่วมกันมากว่า 20 ปี เรื่องราวดีๆนี้จะทำให้คุณรู้ว่า เพื่อนไม่เคยทิ้งเพื่อนและจะรักตลอดไป